สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องและเพจ Book for Life นะครับ วันนี้ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเล่มที่ผมรีวิวและเขียนไว้นานมากแล้ว แต่ว่าอยากจะนำกลับมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เล่มนี้นะครับ ปกสีส้มๆนะครับ ชื่อว่าพลังแห่งจิตวิญญาณ หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ There's A Spiritual Solution to Every Problem นะครับ เป็นหนังสือที่เขียนโดยดรเวห์น ไดเออร์นะครับ ผู้ล่วงลับไปแล้ว ก่อนจะไปว่ากันถึงหนังสือเนี่ย ผมขอเล่าประวัติของดรเวห์น ไดเออร์สั้นๆ สักนิดเผื่อคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน ดรเวห์น ไดเออร์นะครับ เคยเป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ในมหาวิทยาลัย แต่ว่าภายหลังเขาได้ผันตัวเองให้กลายมาเป็นนักเขียน และนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ มีทำเวิร์กช็อปนู่นนี่นั่นอยู่หลายปีเลยนะครับ เขาอ่านหนังสือเยอะมาก โดยเฉพาะคัมภีร์โบราณจากทั่วโลก โดยเฉพาะทางฟากตะวันออกของเราเนี่ยนะครับ จนทำให้มีองค์ความรู้ทางจิตวิญญาณในระดับที่สูงมาก ตัวของดรเวห์น ไดเออร์นะครับ มีบุคลิกที่อบอุ่น สไตล์การพูดที่สนุกสนาน เป็นกันเอง จนทำให้ได้รับการรับเชิญเนี่ยไปออกรายการทีวีอย่างต่อเนื่อง ชื่อเสียงของเขาโด่งดังมาก ยุคหนึ่งถึงกับได้รับสมญานามว่าเป็นบิดาแห่งการสร้างแรงบันดาลใจ หรือ Father of Motivation นะครับ นอกจากนี้ ดรเวห์น ไดเออร์ยังเผยแพร่แนวคิดทางจิตวิญญาณแก่อเมริกันชน รวมทั้งชาวโลกนะครับ ผ่านหนังสือที่เขียนออกมาและได้รับการแปลอย่างต่อเนื่อง เขาเคยใช้ชีวิตอยู่บนเกาะเมายีนะครับ แถวฮาวาย ที่สวยงามเงียบสงบและใกล้ชิดกับธรรมชาติจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เขาไม่เคยประมาททางด้านการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ว่ายน้ำ ตีเทนนิส เดิน ทำสมาธิ ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ทานอาหารที่ได้รับมาจากธรรมชาติ ไปดูหนังกับเพื่อนๆ อ่านหนังสือและมีความสุขที่เปี่ยมล้นกับลูกๆทั้งแปดคนนะครับที่เขามีลูกเยอะเนี่ย เพราะเขาแต่งงานหลายครั้งเนาะ รวมทั้งธุรกิจก็ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม ตอนนั้นนะครับ ดรเวห์นเชื่ออย่างหมดหัวใจว่าการปฏิบัติเชิงจิตวิญญาณนั้นสามารถช่วยปลดเปลื้องทุกปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน แต่แล้วเขากลับได้รับบททดสอบอย่างหนึ่งในระยะเวลาที่ไม่นานเกินรอ วันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิช่วงปี สองพัน เขาเกิดสภาวะหัวใจวายอย่างเฉียบพลัน และอยู่ในโรงแรมตามลำพัง เดชะบุญนะครับที่เขาถูกนำส่งเข้าโรงพยาบาลได้ทันท่วงที หมอบอกว่าหากช้ากว่านั้นเพียงระยะไม่กี่นาที เขาอาจจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ได้ เขาสับสนไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อยว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงได้เกิดขึ้นกับเขา คนที่ทั้งสอนและให้แรงบันดาลใจกับผู้อื่นในการก้าวข้ามทุกปัญหาทุกอุปสรรคเนี่ยนะ ในเวลาไม่นานนะครับ ดอกเตอร์เวห์น ไดเออร์ก็เกิดการตระหนักรู้ว่าหากจะมีใครสักคนที่สามารถเล่าเรื่องนี้นะครับได้อย่างละเอียดและลึกซึ้งกับประสบการณ์ที่เขาผ่านพบมาเนี่ยมันก็ต้องเป็นตัวเขาเองนี่แหละ เพราะว่าเขาสามารถทำความเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งรวมทั้งมีศักยภาพในการถ่ายทอดสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับผู้คนทั่วไปได้รับรู้ เพื่อที่จะบอกว่าทุกปัญหานะครับสามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีทางจิตวิญญาณจริงๆ และนั่นรวมถึงปัญหาที่เกี่ยวกับสุขภาพด้วยดอกเตอร์เวห์นปล่อยวางทุกความสงสัยความสับสน เขาเข้ารับการรักษาด้วยการรับรู้ในรูปแบบใหม่ ไม่นานนะครับ เขาก็กลับมาออกกำลังกายได้อย่างแข็งแรง ใช้ชีวิตได้ตามปกติดังเดิม หนังสือเล่มนี้นะครับ ถูกเขียนขึ้นมาหลังจากวันนั้น สามขั้นตอนนะครับ ที่เขาเล่าไว้ในหนังสือในการเข้าถึงพลังแห่งจิตวิญญาณ ลำดับที่หนึ่งได้แก่ การยอมรับ เมื่อคุณเผชิญปัญหานะครับ ให้คุณสร้างการยืนยันส่วนตัวเพื่อใช้พูดกับตนเองอยู่เสมอ เช่น ฉันอาจไม่รู้แน่ชัดว่าจะเข้าถึงคำตอบได้อย่างไร แต่ฉันยอมรับว่าคำตอบทางจิตวิญญาณมีอยู่จริงแท้แน่นอน เมื่อเรายอมรับเท่ากับเชื้อเชิญให้ตัวเองได้รู้จักกับพลังอำนาจดังกล่าว ซึ่งถ้อยคำเนี่ยมันเป็นคำที่คุณออกแบบมาได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องตามผมก็ได้ ลำดับที่สองนะครับ การเข้าใจหรือการเห็นความจริง มีเพียงคุณเท่านั้นจะต้องเป็นผู้รับรองประสบการณ์ตนเอง ในขั้นตอนนี้คุณจำเป็นจะต้องปล่อยวางเหตุผลหรือตรรกะออกไปบ้าง โดยใช้ความเข้าใจและมั่นใจว่ามีภูมิปัญญาขั้นที่สูงกว่าจะคอยช่วยนำทางที่เหมาะสมให้แก่คุณเอง ลำดับที่สามนะครับ การคารวะ คุณจำเป็นจะต้องคารวะและเคารพทุกอย่างในตัวคุณที่เป็นคุณและอยู่ในคุณ รวมทั้งอยู่รอบๆคุณด้วย คุณจำเป็นจะต้องอยู่กับความเงียบบ้าง เพื่อปิดเสียงภายนอก ความคิดที่วนเวียนอยู่ภายใน เพื่อให้การเชื่อมต่อสู่พลังต้นกำเนิดที่อยู่กับคุณเสมอนะครับ ทำให้การสื่อสารเนี่ยชัดเจน ทำได้ง่ายและส่งมาได้บ่อยครั้งขึ้น นิยามของคำว่าจิตวิญญาณนะครับ จิตวิญญาณคือส่วนหนึ่งของร่างกายเราเอง หากยังไม่สามารถทำการพิสูจน์ได้ โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าเพียงเท่านั้น อะไรก็ตามนะครับที่สามารถดึงจิตใจให้กลับสู่ภายในจนเกิดเป็นคำตอบของคุณเองได้ นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าเกิดจากเชิงจิตวิญญาณสิบแนวทางคร่าวๆนะครับที่เป็นพื้นฐานในการเชื่อมต่อได้แก่ข้อหนึ่งการยอมจำนนคุณต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าลำพังเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบคุณต้องเต็มใจที่จะปล่อยวางและยกปัญหาทุกอย่างให้กับอำนาจที่สูงกว่าซึ่งคือต้นกำเนิดของคุณทั้งระลึกไว้เสมอว่าคุณนั้นเชื่อมต่อกับแหล่งต้นกำเนิดอยู่ตลอดเวลาคุณไม่เคยที่จะอยู่เพียงลำพังเลยข้อสองนะครับความรักความรักเป็นกุญแจที่สำคัญมันคือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสสารของสิ่งที่ยึดโยงทุกเซลล์ในจักรวาลไว้ด้วยกันเป็นความร่วมมือความสว่างเป็นความวางใจและทรงประสิทธิภาพที่สุดหากปราศจากความรักคุณจะไม่สามารถข้ามผ่านหรือหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆที่มาคอยขัดขวางเส้นทางของคุณไปได้เลยข้อที่สามนะครับอนันตภาพหรือสภาวะที่ไม่มีความสิ้นสุดฝึกยอมรับอย่างไร้เงื่อนไขว่าชีวิตนั้นไม่สามารถทำลายได้ชีวิตไม่มีการสิ้นสุดความตายไม่ได้มีอยู่จริงและทุกสรรพสิ่งล้วนหมุนวนไปตามความคิดความเชื่อของตัวคุณเองดังนั้นจงปล่อยวางความกลัวการพิพากษาการตัดสินความขาดแคลนเพราะไม่มีข้อจำกัดใดๆที่คุณจะมีหรือเป็นไปไม่ได้ข้อสี่นะครับจิตว่างจิตว่างสามารถพบได้ในเวลาที่คุณทำสมาธิและในการให้อภัยนอกไปจากจะเป็นการปลดพันธะทางความคิดแล้วยังเป็นการสลัดทิ้งความขุ่นข้องหมองใจให้หมดไปปลดปล่อยพลังในระดับที่ต่ำกว่าอย่างความเกลียดชังความแก้แค้นออกไปให้หมดเมื่อเกิดความว่างนะครับจะมีความสมบูรณ์ความเหลือเฟือนะครับหลั่งไหลเข้ามาหาคุณได้อย่างง่ายดายมันเหมือนการเอาสิ่งไม่ดีออกไปเพื่อเปิดช่องว่างให้กับสิ่งที่ดีกว่าเข้ามานั่นเองนั่นแหละครับห้าเมตตาจิตและการกตัญญูรู้คุณในโลกนี้นะครับคุณจะได้รับสิ่งต่างๆมากเท่ากับสิ่งที่คุณส่งออกไปเสมออย่ามัวคำนึงถึงว่าคุณจะได้อะไรแต่ให้คำนึงอยู่เสมอว่าคุณได้ส่งอะไรออกไปบ้างเมื่อคุณรักและเมตตากับผู้อื่นตัวคุณก็จะได้รับความรักและความเมตตากลับมานะครับอย่างไรก็ตามถ้าคุณทำสิ่งใดเพราะคาดหวังว่าจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนคืนมาสิ่งที่คุณได้นะครับกลับจะเป็นความคาดหวังที่ตัวคุณเองได้รับมากขึ้นพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณทำเพราะคาดหวังคุณก็จะได้รับความคาดหวังที่มากขึ้นและกลายเป็นความทุกข์ใจนั่นเองข้อหกการเชื่อมโยงให้คุณรู้อยู่เสมอว่าคุณไม่เคยโดดเดี่ยวคุณเชื่อมโยงกับพลังต้นกำเนิดและมีทรัพยากรที่ไม่จำกัดเพียงแต่การรับรู้ของคุณเนี่ยยังไม่มากพอเท่านั้นสิ่งที่ควรทำนะครับจึงเป็นการส่งความรักภายในออกไป มองเห็นแต่สิ่งที่ดีงามจากทุกคนนะครับ ทุกอย่างที่แวดล้อมโดยสลัดความคิดลบๆออกไป มองดูทุกอย่าง สังเกต เปิดใจตลอดเวลา แล้วจะมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาช่วยคุณในเวลาที่เหมาะสมเองนะครับ ข้อเจ็ด ความร่าเริงแจ่มใส ยิ่งคุณเบิกบาน มีความสุขและปิติมากเพียงใด คุณยิ่งรับรู้ถึงการเชื่อมต่อได้มากขึ้น จงเลือกที่จะไม่ขุ่นเคืองใจ ไม่ตัดสิน ไม่ตราหน้าใคร และอยู่ในสภาวะแห่งการสำนึกรู้คุณตลอดเวลา ข้อแปดนะครับ จงเป็นเครื่องมือของสันติสุข ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใด จงอย่าตระหนก อย่าตีโพยตีพาย ให้สงบจากภายในนะครับ มองทุกอย่างตามความเป็นจริง โดยไม่มีอคติหรือความคิดที่ปรุงแต่ง อย่าให้เสียงรบกวนภายในหรือเหตุการณ์ภายนอก ส่งผลทำให้ตัวตนภายในของคุณเกิดการสั่นไหวนะครับ และเกิดการสวิงไปมานะครับ เมื่อคุณสงบได้จากภายในก็จะส่งผลให้สิ่งทั้งหลายดำเนินต่อไปได้อย่างดีที่สุดสำหรับคุณ ข้อเก้า ละวางความโกรธ บางครั้งคุณอาจต้องเผชิญกับความโกรธความเกลียดจากใครสักคน หรืออาจจะเป็นคุณเองที่โกรธคนอื่นได้เหมือนกัน จงใช้เวลาเหล่านั้นนะครับ มาเตือนตัวเองให้กลับสู่ต้นกำเนิด กำจัดอัตตาที่ต้องการแก้แค้น เลือกที่จะละวางความโกรธ หรือเลือกที่จะให้อภัย ปลดพันธนาการของคุณเองเพื่อความเป็นอิสระจากภายในอย่างแท้จริง ข้อที่สิบ จงศรัทธา ความกังวลสงสัย ความหวาดกลัว ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในเคมีในร่างกายของคุณ นอกจากนั้นมันยังสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมภายนอกให้ดูเลวร้ายขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ดังนั้นนะครับ คุณจึงไม่จำเป็นจะต้องเก็บปัญหามาขบคิดตลอดเวลา หรือเกิดการหมกมุ่นที่มากเกินไป คุณอาจจะไม่รู้วิธีแก้ไขหรือหนทางแก้ไขในตอนนี้ก็ได้ แต่อย่ากังวลใจไปครับ ทำงานของคุณผ่านความศรัทธา ความเชื่อ โดยเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะลงเอยด้วยดี คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากพลังงานที่สูงกว่าอย่างแน่นอน บทส่งท้ายนะครับ หากจะมีคำสรุปง่ายๆจากหนังสือเล่มนี้ก็คือ มีอยู่สองวิธีนะครับ ที่จะช่วยทำให้คุณประสบความสำเร็จ หรือแก้ปัญหาในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ นั่นคือ หนึ่ง นะครับ ใช้วิธีการทำแบบเคร่งเครียด แบบกำหนดทุกอย่าง ใช้หนทางทุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย การเดินทางของคุณนะครับ ก็อาจจะเต็มไปด้วยความยึดติด ความลังเลสงสัย วิตกกังวล และหวาดกลัว อีกวิธีคือวิธีที่สองนะครับ ให้ใช้วิธีทางจิตวิญญาณ นั่นคือมุ่งมั่นทำไปด้วยใจที่ปล่อยวาง ปรับปรุง เรียนรู้ ผ่อนคลาย แม้ผลที่วางไว้เนี่ยมันจะยังไม่บรรลุผลในตอนนี้ ก็สามารถที่จะรอได้ด้วยจิตที่เบิกบาน เพราะรู้อย่างแน่ชัดว่ายังไงมันมาถึงแน่ๆ ผมจะบอกว่าทั้งสองวิธีนะครับ มันทำให้คุณได้เกิดผลลัพธ์แน่นอน แต่วิธีแรกคุณจะใช้ต้นทุนและจำเป็นจะต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างเสมอ แต่วิธีที่สองนะครับ คุณไม่ต้องเสียอะไร และจะได้กลับคืนมามากกว่าเดิมซะอีกด้วย หนังสือเล่มนี้นะครับ มีรายละเอียดอีกมาก เลยไม่ง่ายที่จะนำเสนอทุกแง่มุมมาบอกเล่า ขนาดของเล่มนะครับ ค่อนข้างหนาทีเดียว จึงจำเป็นจะต้องใช้เวลาอ่านสักพัก แต่ผมมั่นใจว่าคุณจะได้อะไรดีๆกลับมาแน่นอน ให้ดูปกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ